สมาธิ สามสิบ วัน วันที่สี่ สัมผัสกายอย่างมีสติ กายคือประตูที่นำไปสู่ความรู้แจ้ง ถ้าเราหยุด แล้วรู้ว่าร่างกายกำลังเป็นอย่างไร ใจเราก็จะหยุดดิ้นรน แล้วเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ วันนี้คือวันที่สี่ของการเดินทางแห่งการฝึกสมาธิ สามสิบ วัน ถ้าคุณได้ฝึก อยู่กับลมหายใจ อยู่กับอิริยาบถ และเฝ้าดูความคิด วันนี้เราจะพาคุณอยู่กับกายอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น กายอยู่ตรงนี้ แต่ใจมักไม่อยู่ ร่างกายของเราอยู่ตรงนี้เสมอ แต่ใจของเรามักไปที่อื่น บางครั้งอยู่ในหัว ไปคิดอนาคต ย้อนอดีต หรือไถมือถือโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะกลับบ้าน บ้านหลังนี้คือกาย อยู่กับการสัมผัสกายอย่างช้าๆ ให้คุณลองทำกิจกรรมง่ายๆ อย่างมีสติรู้กาย เช่น เดินช้าๆ แล้วรู้ว่าเท้ากำลังยก เอื้อมมือหยิบของ แล้วรู้ว่ากล้ามเนื้อกำลังเคลื่อนไหว ล้างหญ้า แล้วรู้สึกถึงน้ำเย็นที่แตะผิว หายใจ แล้วรู้สึกถึงท้องที่พองขึ้นยุบลง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องคิด แค่รู้ว่ากายกำลังทำอะไรอยู่ แบบฝึกวันนี้ สแกนกายด้วยความรู้สึก ช่วงเวลาสั้นๆ ขอให้คุณลองนั่งนิ่งๆ จากนั้น ค่อยๆ พาจิตไปสัมผัสกายทีละส่วน เริ่มจาก ศีรษะ หน้าผาก ดวงตา คอ ไหล่ แขน มือ หน้าอก ท้อง สะโพก ขา เท้า แต่ละจุดไม่ต้องเพ่ง แค่รู้สึกว่ากำลังเป็นอย่างไร คำภาวนาในใจ ขณะรู้กาย คุณอาจภาวนาเบาๆ เช่น รู้กาย กายกำลังเคลื่อนไหว สัมผัสตรงนี้ อยู่กับกาย ให้คำเหล่านี้พาใจกลับ จากความคิดกลับมาสู่กายตรงหน้า ประโยชน์ของการรู้กาย เมื่อคุณฝึกรู้กายบ่อยๆ คุณจะพบว่า ใจไม่หลุดง่าย ความฟุ้งซ่านเบาลง ความคิดช้าลง และเกิดความมั่นคงจากภายใน การรู้กายยังช่วยระงับอารมณ์โกรธ รู้ทันความเครียด และหยุดความรีบเร่งโดยไม่รู้ตัว สรุปฝึกวันนี้ กายคือเครื่องมือฝึกใจที่อยู่กับเราเสมอ ทุกอิริยาบถคือโอกาสในการรู้สึกตัว อยู่กับกาย ไม่ต้องคิดอะไร แค่รู้สึก รู้กายเท่ากับใจสงบลงโดยธรรมชาติ ข้อเสนอแนะวันนี้ ฝึกเดินรู้กายอย่างช้าๆ สัก สามถึงห้า นาทีต่อวัน สแกนกายก่อนนอน โดยไล่ความรู้สึกจากหัวจรดเท้า ลองรู้ทันเวลาเผลอเกร็งไหล่ กำมือ ขมวดคิ้ว แล้วคลายออกพร้อมหายใจลึกๆ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันที่ห้า อยู่กับความเงียบ ขอให้คุณพบความอ่อนโยนในทุกสัมผัสของกาย และใจที่กำลังตื่นรู้ สวัสดีค่ะ